โลโลโล <coughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะ แน่นอนว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่นแอดนั่นเองนะครับ อ่ารู้สึกว่าแอดเนี่ยจะมีการ buff มานั่นเองนะ เป็นการ buff เลือดนะ แต่ไม่ใช่รู้สึกหรอก <laughs> กูก็ได้ข้อมูลมาจาก เว็บบล็อก Brawl Stars นั่นเองนะครับ เออ ถ้าข้อมูลผิดพลาดเนี่ยก็ไปด่าเว็บนั้นนะครับ <laughs> ไม่ต้องมาด่ากู <laughs> เออ แน่นอนว่าที่ ที่ผมคิดว่ามัน buff เนี่ยก็ความจริงแล้วผมก็ไปดูมานิดนึงนะ ก็ก่อนหน้านี้คลิปที่ผมลงนะอ่าเจ้าแอดเนี่ยมันมีเลือดอยู่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเลือดของเขาเพิ่มมาเป็น เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ ใช่ป่าวะ <laughs> ขอเช็คก่อน <laughs> เออ ถูกแล้ว <laughs> เออ อ่ะ มาดูกันว่า ถ้าเขา buff เลือดมาแล้วเนี่ย เจ้าแอดมันจะเล่นได้หรือเปล่านะ ในโหมด สามสาม แบบโซโล่นั่นเองนะ ผมจะเล่นให้ดูแบบ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เอ่อ ไม่ต้องตัดเอาเฉพาะตอนที่ชนะมานะ ผมจะเล่นให้ดูเลยนั่นเองนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่ผมจะเอาไปเนี่ย อุปกรณ์เสริมยาระงับอารมณ์นั่นเองนะครับ ที่ผมเลือกอันนี้มาก็มันมีอันเดียวนะ <laughs> ส่วนพลังดวงดาวก็โกรธเป็นบ้า เออ โกรธเป็นบ้าเลยว่ะ อืม อืม ถ้ากูแพ้เนี่ยโกรธเป็นบ้าเลยว่ะ <laughs> โอเค ลุยดีกว่านะ <laughs> ไป โอเคครับ มา มา ผมบอกเลยว่า แอดเนี่ยเป็น brawler ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างซาดิสนะ เออ คือเจ้าตัวนี้เนี่ย ยิ่งโดนตียิ่งเก่งนั่นเองนะครับ หรือยิ่งตีเขาก็ยิ่งเก่งนั่นเองนะครับ เออ เออ นี่ไง เพราะว่าเวลาที่ตีเขาหรือว่าโดนเขาตีเนี่ย แอดมันจะโกรธนั่นเองนะ เป็น brawler ที่ค่อนข้างโกรธง่ายนั่นเองนะ <laughs> กูมั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ย เอามารวมกันได้ไง อืม โอเค มา <laughs> เข้าเรื่องตั้งใจเล่นหน่อย อืม จะได้รู้ว่ามันเล่นได้หรือไม่ได้นั่นเองนะสำหรับเจ้าแอด ในการดันถ้วยโหมดสามสามนั่นเองนะ โอ้โหถึก ดูความถึกซะก่อน ดูความถึกซะก่อน อืมหกนัดแตกอะ <laughs> ดูความถึกซะก่อน เอาเอากูเดินติด <laughs> แหมขยันใช้ซะด้วยนะข้อผิดพลาดเนี่ย นี่อ่ะโอ้โห damage แรงมากนะ สองพันสอง เฮ้ย โดนยิง เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ยังไม่พร้อมนะ ผมอ่อนให้เฉยแหละ อืม เช็ค อืม เป็นไงล่ะ เจอกูเช็คโหดเข้าไป เตะทิ้งก่อนฮิวสวนมาดิ มาดิโอ้โหมาสิ ก็มาสิครับอืมทำไม damage มันค่อยแต่ว่า อืมจะไปไหน เออ เออ ไปน้องหนูของเรา ลงอืมโอ้โห โอ้โห โอ้โหสู้ไม่ได้เลยว่ะ เปรี้ยวไม่รู้งานนะมึงอะ หือหือ หืออืม ยิ่งโดนยิงยิ่งวิ่งไว บอกเลยครับอัดมาเต็มอยู่แล้ว อืม โอ้ได้ไหมเนาะโอ้กูเตะไปไหนวะเนี่ย ไอ้ไง ช่างแม่งแพ้ไม่เป็นไร ลุยเลยดีกว่า โอเคมาต่อ โอ้ยเจอบีบีอีกแล้ว คนเดิม ผมเคยเจอมันแล้วนะ ไม่รู้ครั้งไหนอะ โอ้โหความอึดโอ้โหอึดเหลือเกินว่ะแหม เจอพวกตีผมไม่เข้าเนี่ย กูอย่างชอบ นี่ไงอุ้ยสไปแม่งแรงเถอะวะ โอเค อ้าวจ๊ะเอ๋ ต่อยให้ฟาดก็ให้มามามาเจอไม้กวาดมหัศจรรย์ในมึง อืมเอาเข้าครับเรียบร้อยครับเกม โอเคครับมาต่อกันเลยดีกว่านะ โอ้โอ้โอ้เจ็บเว้ยเจ็บเว้ย โอ้โอ้โอ้สวนกันนี่ไงกู last shot ให้กู last shot ให้เออ เป็นไง ฮิวก่อนฮิวก่อน อืมอืม บอกเลยโคตรอึดผมอะเออ เออ นี่เอาน้องหนูของผมไปกินไป โอ้โหเลือดเลือดจะหมดเลือดจะหมด ฮิวสวนอะเออเออเออ ไม่แตกเว้ย แม่ มาดี อัดร้อยยี่ไปแล้วเนี่ยโอ้โอ้ยโอ้ยรถผ่อนนะเจอไฟแดง ต้องหยุดก่อน นี่ไง ยิงยิงยิง ยิงเอาไปน้องหนูของเรา โอ้ โอ้ อ้าว thank you ส่งสวยเพื่อน <laughs> กูอย่างชอบเลย นี่ไง นี่ไง เตะทิ้งไปก่อน อื้อหือเตะทิ้งไม่ทันว่ะ เอาแล้วเพื่อนเราไปอยู่ตอนอะไรตรงนั้นวะน่ะ โอ้โห บ้าไปแล้ว โอ้ยมึงมาโกรธอะไรเอ๋มึงไปอยู่ตรงนั้นเอง โอ้ ดูดูดูโอ้ easy เออ โอ้โห เออ เออ มึงหาอะไรฮะ เก่งนักหรือ เก่งนักหรือเวน หับ เอ้า เฮ้ย ไม่เข้าไอ้สัสเลยเฮ้ย
I smell rubbish.
พลาดได้ไงวะ เมื่อกี้พลาดได้ไงวะ <laughs> เออ มาดิ <laughs> เหวอเลยกูหุย เกือบจะเข้าประตูเขาอยู่แล้ว เอาน้องหนู เตะทิ้งไปก่อน อ้าวกอมกอมอย่างเงี้ย <laughs> เออ เอาอีเวนนี่อีกแล้ว แม่งเอ้ย มันดึงกูนี่เอง กูว่าแล้ว ส่งมา เออ นั่นแหละ ให้กูแก้มือหน่อย เออ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะ สำหรับเจ้าตัวแอด ผมบอกเลยว่ามันก็ยังเล่นได้นะ แถมรู้สึกว่าจะเก่งกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเลือดของเขาเพิ่มมานิดนึงนั่นเองนะ บอกเลยว่าถ้าขึ้นพลัง สิบเอ็ด ได้เนี่ย เจ้าแอดจะเกรียนกว่านี้แน่นอนนะครับผม แน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามถ้าขึ้น สิบเอ็ด เหมือนกันมันก็ไม่ต่างกันนะ <laughs> นั่นแหละ พูดทำไมวะ โอเค ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้ละกันนะครับผม ไป